ครับก็สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายทุกคนครับสวัสดี FC และผู้ติดตามทุกคนทุกท่านครับนี่ครับวันนี้ผมจะพารถ นุ่งดำนะครับมาล้างนะครับทุกคน ก็ไม่ได้เชิงล้างหรอกเชิงมาจอด โชว์ครับน้องๆ นี่ครับคันนี้ล้างนะครับเว็บ110นะครับ เว็บ110ตัวแรงนะโอ้โห ขอบน้ำเงินด้วยเย่ ดูครับน้ำเต็มเลยครับโอ้โหทุกคน
นี่มึงได้เหรอจริงเหรอ
ฮะ
มึงได้เหรอจริง
กูได้เลย นี่ครับ มีปลาหรือเปล่า เจโต ทุกคนครับเมื่อวันก่อนผมมา ตกเบ็ดตรงนั้นนะ เกือบจะได้ครับหลุดกับปลา โอ้ปลายังวะทีนี้
อ๋อ
อุ้ยอันโดดอยู่ เอ้ยเรือน้ำย่อย อุ้ยปลายิงยังไงปลายังยิง
แบทแต่เหรอ
งูนู่นโดดอยู่นู่น เต็มหมดเลย
แต่มึงไม่เอาเบสมันเหรอ
กูไม่มีลูกปลาเลย ลูกปลากู
เดือนเลย
ลูกปลา
เนี่ยปูอะไรมึงจับปูกันไปนะ
เหี้ยเดือนยัง เลยดูดิทุกคนครับโอ้ ชิดดูเดี๋ยวขอจวนไอ้ตูนมา ชิดดูครับ โคตรโดดครับทุกคน นี่ครับนี่ก็เป็นถนนหมดเลยนะครับเนี่ยดูครับจะมี เห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวดูไหม นั่นมันจะมีป่าหญ้าอยู่ไหนวะ ป่าหญ้าเขียวๆนั่นตรงนั้นนะครับมันก็คือถนนนะครับ นี่เป็นถนนตรงกันไปเลยนะครับทุกคน นี่ตรงนั้นก็เป็นทางข้ามนะครับแต่ว่าก็ข้ามไม่ได้แล้วกับน้ำเต็มน้ำมันดูไม่เห็นครับ ว่าตรงไหนมันเป็นถนน นี่ครับล้างแล้วครับ กี่ปีแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยครับกี่ปีแล้วที่
ไม่รู้จำไม่ได้หรอ
ไม่ได้ล้าง <laughs> ฮะ ไม่รู้จำไม่ได้
มึงแอมเนี่ยปูไม่จะปูอะไรไปนะ
ไอเรื่องตกเบ็ดก่อน ว่ากี่ปีแล้วครับที่ไม่ได้ล้างรถ สัก2 ปีได้
น่ะ
นานแล้ว บีบเจสุดยอด ยืดดูอย่างดำครับทุกคน ดูครับรถไก่ต่ำกว่าครับ เฉดดู ก็สวยครับนี่จะประมาณนี้ ผมก็ไม่ล้างครับ <coughs> นี่ครับ
ไม่ล้างเลย
ขี้เกียจขี้ขลาด ขี้เกียจล้างอ้าวไอ้สัตว์เยแมงมุมอ่ะ จอดนานแล้ว ไม่ได้กลับไปไหนเลยครับน้องๆกลับแถวบ้านครับทุกคน ขี้เกียจออกไปลาด <laughs> ออกไปตลาด ตำรวจจับครับ นี่ครับมีแผนซื้อบังลมครับแต่ก็ ไม่ซื้อ เดี๋ยวก็ซื้อ มีแผนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะซื้อกล้องโกโปรก่อน รออีก1 เดือนนะ
ตามเรียงกันนั้น
ฮะ
ตามลวงเรียงกันนั้น
ตำรวจเนี่ย ตำไหน
ถ้ามึงตามไปตามร้านกูไปกันกูไปทำไม
กูตำเอง เจออะไรมันกูใจเอง จังนิดยังกลัวอะไร กูเปิด
เอ็นแต่แม่บอกมึงทำไม่เหรอ
ทำไมตำรวจ
เออได้เบียร์ว่าซ้อมนี่เหรอ
ดูกี่กลาย หายทีนี้ก็ยีตั้มมันลูก
มีแล้ว
ยังบุรุษ มันไม่เหมือนบุไหนลาด ไม่เหมือนโบที่ก็ที่นี่ครับดูปลาอุ้ย ดูดอยู่ไอ้ยาทุกคน ยี่หน้าตกเบ็ดมากเลยอย่างนั้นกูหน้าได้มั้งนะตาตี ไม่อยากตีเลยตาตอกกัน เลยดูดิตา เฮ้ย
ไอตัวมีเหรอ
ยัง ของกูยังเนี่ยเดือน นี่ครับทุกคน เย็ดดูหน้าตีมากครับทุกคน
ตามจริงตาตับนมใจก๊อตนะ
นี่มึงจะล้างตั้งกันเลยไหม ล้างตั้งกันเลยไหมครับ ฮะ นี่ที่บังลมด้วย เช็ดดูเดี๋ยวกูเลื่อนรถได้เลื่อนรถได้ มาดูออก
ตามจริงตาเลี้ยลูกปลานะโซ่นะ ลูกปลาโซ่นะ
เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงดูนะทุกคนเผื่อบางคนยังไม่ได้ ฟังเสียงนะ ฟังเสียง ฟังเสียงดูครับฟังเสียงดูนะ เช็ดโด ต้องเลยอ่ะทุกคน นี่แต่เป็นท่อผ่านะครับ ดังดีนะปองปอง ดูครับ สองรูนะผมเจาะเองนะ ถ้าปิดมันจะดังแบบนี้นะถ้าเปิดมันจะตุ้มๆมากกว่า ป่าลุดอ่ะ เช็ดดูโคตรโหดครับเสียง เช็ดดู รถพี่โคตรแรงอะครับน้องๆ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราชมดีเซิร์ตนะครับ จะมีดีเซิร์ตด้านหน้าด้วยนะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับฝากกดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับเดี๋ยว นี่ครับคันนี้ก็โจ๊กแคทนะครับโจ๊กแคทเยดดู นะครับ รอชมคลิปต่อไปครับว่ามีคลิปอะไรอีกครับโอเคครับ